ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วเนาะกับ Evilasa Channel นะคะ วันนี้เราอยู่ด้วยกันกับเกม Chonkers นะ Chonkers ก็คือเหมือนมันเป็นคำที่เขาเอาไว้เรียกสิ่งมีชีวิตที่ตัวอ้วนๆ ตุ้ยหนุยตุ้ยหนุยหน่อย Chonkers เนี่ยมันก็จะเป็นเกมเลี้ยงแมวอ้วน มันก็จะเป็นเกมที่ สบายๆหน่อย ก็คือเราก็จะรับแมวอ้วนมาเลี้ยง แมวตัวแรกที่จะมาก็คือ จะเป็นแมวที่มีความขี้เซาระดับกลางๆ อุ๊ย มีให้เลือกด้วยอะ ไหนลองเลือกตัวตรงกลาง คลิกขวาเพื่อเล่นกับแมว น้องเหมียวจะสามารถโตเองได้ แต่ว่าถ้าเราไปเล่นกับเขาบ่อยๆ ก็จะทำให้พวกเขาโตไวขึ้น เมื่อพวกเขาโตแล้วเนี่ย น้องแมวก็จะสามารถหาเงินทำเงินให้กับเราได้ หรือว่าเราจะเอาเขาไปหาบ้านใหม่ก็ได้ ไหนดูซิมีภารกิจให้ทำด้วย ภารกิจแรกก็คือเล่นเกมนี้1ชั่วโมง แล้วก็เล่นกับน้องแมวเป็นเวลา 5 นาทีเต็มๆถ้ารู้สึกว่าไม่ค่อยมีเงินก็กดตามพวกใบไม้ที่ร่วงนี่เราก็จะได้เงินเล็กๆน้อยๆ ดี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  น้องไหนน้องเหมียว ชื่อเดวิด ตอนเนี้ยน้องเดวิดกำลังเป็นลูกเหมียวอยู่ เดี๋ยวเขาจะมีช่วงโตแล้วก็เป็นช่วงเป็นไอ้อ้วน ไอ้เต้าอ้วนของเรา ไหน EXP เพิ่งมี100นิดๆ ยังทำเงินให้เราไม่ได้ไหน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  โอ้ สามารถอุ้มน้องไปที่อื่นได้ด้วย อ่ะ ไหนเอามาตรงนี้ดิ แก๊งชาวแมวง่วงของเราก็จะมีแมวหลายๆแบบให้สะสมเนาะ เฮ้ย มีแมวอวกาศด้วยเหรอ ชักจะน่าสนใจนะเกมนี้ ด้วยความที่ว่าเป็นเกมสบายๆอะเนาะ ก็จะเล่นนานๆหน่อย ถ้าเกิดว่าเราจนค่ะเราจะเลี้ยงน้องเดวิดให้ดีได้ยังไง มาค่ะ เราต้องฟาร์มเงินก่อนนะคะ ดูของทุกอย่างต้องใช้เงินหนักๆทั้งนั้นเลยอะ มามามา มาเล่นกับพี่ซะดีๆ น้องเดวิด มาหาแมวมาเพิ่มดีกว่า เราจะปล่อยให้น้องอยู่คนเดียวไม่ได้หรอกนะ มา มา3ตัวเบย มา ไหน มีน้องแมวชื่ออะไรบ้าง บิสโทล่า ชื่ออลังการจุง ชื่อแกดเจ็ต ชื่อเนโร โอเค มา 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 เลี้ยงง่ายๆ โตไวๆนะพวกหนูๆ อุ้ย น้องโตแล้วเหรอ เฮ้ย ทำไมโตไว เอ้ย แต่แกดเจ็ตก็หาเงินเราให้เราได้แล้วนี่นะ มา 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 แกดเจ็ตบอกเดี๋ยวหนูจะช่วยเลี้ยงน้องเอง สวัสดีค่ะ คราวนี้หลังจากที่เล่นมาประมาณเกือบ2สัปดาห์เนาะ ตอนนี้เราก็มีเงินมีกินมีใช้เรียบร้อย <laughs> จากการเลี้ยงแมวแล้วก็ขายไปเลย พอพบว่ามันเป็นวิธีการทำเงินที่ดีที่สุดแล้วแหละ อันนี้ก็จะเป็นแมวหลักๆที่เลี้ยงอยู่ แล้วก็จะเห็นเนี่ยเป็นแมวจิ๋ว อันนี้เป็นแมวแบบตัวอ้วนนะคะ แต่ว่าอย่างที่ทุกคนเห็นว่าแบบน้องจะมีเหลือบๆสีรุ้งอยู่ เพราะว่าพวกน้องเป็นแมวอวกาศทั้งหมดเลย ในแก๊งแมวที่ซื้อได้เนาะ ตอนนี้มันก็จะหมด6แบบด้วยกัน 1ก็คือแบบถูกที่สุด พวกขี้เซาระดับปานกลางก็จะ 25 เหรียญ พวกตัวสั้นขนฟูก็จะ 5,000 เหรียญ พวกเพิ่มแบบ exotic ก็จะ 1,025 ล้านเหรียญ พวก Special Snuggler หรือว่าพวกกอดนุ่มเป็นพิเศษเนี่ยก็จะ 375 ล้านนะคะ แล้วก็ Galactic Roll ก็คือจะเป็นพวกแมวอวกาศทั้งหมดเลย ก็จะ 25,000 ล้านเหรียญ Golden Roll จะเป็นตั๋วการซื้อแมวแบบพิเศษเนาะ มันก็จะการันตีว่าแมวที่ซื้อมาเนี่ยจะเป็นสายพันธุ์ที่เราขาดในแคตตาล็อกเรา ซึ่ง Golden Roll อ่ะได้ยากมากก็คือเราต้องทำ quest ให้ครบ 7 วันก่อน เราถึงจะได้ Golden Roll มา 1 อัน ซึ่งได้ลองเล่นแล้วก็คือมันการันตีจริง ทีนี้เรามาดูแคตตาล็อกแมวกัน อย่างที่เห็นนะคะว่าแบบสายพันธุ์แมวในเกมเนี่ยมีหลากหลายมาก หลายๆพันธุ์นี่คือไม่เคยเจอด้วยซ้ำ แล้วแมวไทยอ่ะในเกมเนี้ยมีเยอะมาก เนี่ยขาวมณีเอ่ย แซมสเวตเอ่ย หรือว่าแมวไทยวิเชียรมาศเงี้ย ดูดิ แล้วพอเราจ่อไปอ่ะ ก็พอเราเคยได้น้องแมวแล้วอ่ะ มันก็จะมีข้อมูลมาให้ว่า เฮ้ย น้องต้องใช้ EXP เท่าไหร่ในการที่จะโตจากลูกแมวเป็นแมวเต็มตัว รายได้ที่น้องจะหาให้เราได้ตอนเลเวล1กับเลเวล5จะเป็นเท่าไหร่ แล้วขายจะได้เท่าไหร่ประมาณนี้ ซึ่งเอาจริงๆพอเล่นเกมนี้ไปสักพักอะรู้สึกว่า ถามว่ามันเป็นเกมสบายๆเลี้ยงแมวอ้วนเฉยๆไหมมันถามว่าในแง่หนึ่งมันก็ใช่ แต่ถ้าจากความรู้สึกอะเราจะรู้สึกว่ามันเหมือนเกมโรงงานนรกแมวมากกว่า <laughs> เพราะว่าช่วงแรกที่ต้องหาเงินปั่นเงินเยอะๆอะเราก็ต้องซื้อแมวมาเยอะ แล้วก็เลี้ยงน้องให้โต น้องจะได้หารายได้มาให้เรา หรือว่าถ้าเกิดน้องโตแล้วน้องก็จะ ขายได้ราคาเป็น2เท่าจากที่ซื้อมาเป็นขั้นต่ำเนาะ เนี่ยน้องแบบอ้วนก็จะให้รายได้เป็น2เท่าจากแมวสายพันธุ์นั้นๆปกติ ในขณะที่ถ้าเป็นแมวอวกาศเนาะแมวอวกาศก็จะให้รายได้ประมาณ10เท่าของแมวพันธุ์นั้นๆปกติ ซึ่งอย่างที่บอกถ้าเป็นแบบอ้วนอวกาศอีกก็จะคูณ2ไปอีกก็กลายเป็น20เท่า พอเราอัปเกรด อุปกรณ์ต่างๆในเกมเนาะ อันนี้นะคะจะเป็นการ อัปเกรดของเล่นแมวเนาะให้เพิ่มค่าประสบการณ์ของน้องแมวได้มากขึ้น แต่ว่าอย่างที่เห็นว่าแบบจากเลเวล7ไปเลเวล8มันแพงมากเลย <laughs> ก็เลยยังไม่ได้อัพสักที แต่ว่า Toy Area ก็คือบริเวณที่ของเล่น เราเล่นแล้วมันครอบคลุมจำนวนแมวเนี่ย ก็คือเต็มแล้ว ส่วนสไตล์ของเล่นมันเป็นแค่แฟชั่นเฉยๆ มันไม่ได้บวกค่าอะไร อาหารแมวตรงนี้จะเพิ่มโอกาสเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้แมวอ้วนนะคะ มีตั้งแต่เพิ่ม 2% เพิ่ม 5% เพิ่ม 12% แล้วก็เพิ่ม 25% แล้วก็แบบฟิตเนสก็คือจะเน้นเพิ่ม EXP แต่ว่าไม่ได้ทำให้แมวอ้วนขึ้น แล้วอันนี้ก็จะเป็นกล่องกระบะทรายแมว ซึ่งกล่องกระบะทรายแมวเนี่ยพอเราไปทำความสะอาดอะจึง ก็จะเป็นการเก็บอึน้องแมวเนาะ แต่ว่าบางทีอะถ้าเราเก็บไปอะเราก็มีโอกาสที่จะได้เงินรางวัลด้วย อย่างอาหารตอนนี้มันพร่องเราก็กดเพิ่มให้ แล้วก็อันนี้จะเป็นของเพิ่มขึ้นมาทำให้วางแมวในห้องได้มากขึ้นนะคะ เนี่ยสามารถเปลี่ยนประเภทได้เห็นไหม เพราะว่าอันนี้เราอัพเต็มแล้ว อันนี้ก็เป็นให้ไฮโซหน่อย นี่ก็เป็นแสงที่จะทำให้น้องแมวตื่นมาอยู่นานขึ้น เวลาที่น้องแมวตื่นเนี่ย EXP ที่ขึ้นมันก็จะเพิ่มขึ้นตามมุมขวาล่างเนาะ อย่างตรงนี้มันเป็นบวก4 เพราะว่า เราใช้ Boost Activity เห็นไหม อันนี้เป็น Area ของเล่น ตัวไหน EXP ยังไม่เต็มเขาก็จะ EXP ขึ้นให้ อันเนี้ย น้องแมวมันกินน่ะ เนื่องจากว่ามันกินเนาะ ปกติเขาเป็นน้องแมว ขาสั้น เวลาที่เขายืนส่วนใหญ่ก็เลยจะยืนสองขา ในเกมนี้ก็เลยจะเป็นเหมือนกับน้องลุกขึ้นมาเต้น เพราะว่าถ้าน้องไม่เต้นน้องก็จะหลับปุ๋ย หลับปุ๋ยแบบน่ารักมากเลยอะดูดิ เห็นไหม อันนี้อย่างที่พูดไปเนาะ ว่าถ้าเกิดน้องตื่นอะ EXP น้องก็จะขึ้น ตอนพวกน้องแมวนอนกันเนี่ยก็ที่จริงก็ทั้งน่ารักทั้งน่าหยิก แต่บางตัวก็จะนอนแบบน้องเหมือนน้องตุยอะ <laughs> ดูดิ แต่เท่าที่เล่นมาเหมือนท่านอนของแมวในเกมเนี่ยมีอยู่2แบบหลักๆ น้องนอนน่ารักเนาะ ถ้าเป็นน้องแมวปกติก็จะนอนอย่างนี้ ถ้าเป็นมันกินขาสั้นก็จะนอนอย่างนี้ แล้วน้องแมวอ้วนก็จะนอน2แบบหลักๆ ก็คือไม่เอาหน้าฟุบลงไปแบะอย่างนี้ <laughs> ก็จะนอนพุงป่องโชว์พุงอย่างนี้ แล้วก็ขี้มูกโป่งไปวันๆ เดี๋ยวพาไปดูห้องอื่นๆกันบ้าง ห้องนี้ชื่อ Buy and Sell Trading เพราะว่าส่วนใหญ่น้องแมวโตแล้วเราก็ขาย ห้องนี้ชื่อห้องฟาร์มแมวนี่ อันเนี้ยมันจะเป็น สไตล์ห้องเนาะแบบ loft ไม่ใช่แบบเซน แบบเซนจะเป็นแบบ setting แรกที่เขามีมาให้เราแต่ว่าแบบ backyard กับเมียแบบเหมียวเนี่ย อีฟยังไม่ได้ <laughs> เล่นมานานแล้วแต่ว่าก็ยังสุ่มไม่ได้สักที เพราะว่าส่วนใหญ่ได้เป็น ซองเพิ่มค่าประสบการณ์น้องแมวแทน แล้วก็ในแบบ loft เนี่ย จากกลีบซากุระที่ร่วงมาก็จะเป็นตัวอักษรดนตรีแทน ตึ้งเห็นไหม กดแล้วก็ได้เงินเหมือนกัน นี่ทำความสะอาดก่อน สรุปสำหรับอีฟรู้สึกว่าเกมนี้มันเป็นเหมือนเกมที่เน้นเล่นเพลินๆมากกว่า แล้วก็สะสม achievement นี่ น้องแมวอย่างงี้ เนี่ยถ้านอนหลักๆน้องแมวบอกอย่างที่บอกว่ามี2แบบก็คือ ไม่นอนกดเป็นวงกลมก็จะนอนแผ่พุง คิดว่าเป็นเกมสบายๆเหมาะกับคนที่ ไม่อยากทำอะไรเยอะ เพราะว่าตัวเลือก option ในกิจกรรมในเกมมีให้ทำไม่มาก นอกจากสะสม achievement เผ่าพันธุ์น้องแมว แล้วก็อาจจะไม่มีอะไรเท่าไหร่ แล้วพอเราเล่นไปเงินเยอะๆอย่างเงี้ย ของที่จะให้ซื้อมันก็จะแพงขึ้นไปเรื่อยๆ เนี่ยอย่างเนี่ยเห็นไหมตัวอัปเกรดในห้องเนี้ยมันก็จะแพง กว่าห้องอื่นๆที่ผ่านมา แล้วจ่ายทีเราก็จนที คิดว่าเกมนี้ก็ค่อนข้างจะเหมาะกับคนที่อยากเลี้ยงน้องแมว แล้วก็สะสมน้องแมวในหลายๆสายพันธุ์เนาะ ในเกมสามารถปรับเป็นกลางวันกลางคืนได้นะ แล้ววันนี้เราก็จะลากันไปเท่านี้นะคะ กับเกม Chonkers เนาะ เกม โรงงานผลิตแมวปลอมของเรา โอเค หวังว่าทุกคนจะชอบกับคลิปนี้กันเนาะ อาจจะเป็นเหมือนคล้ายๆมินิรีวิวสั้นๆหน่อย ก่อนจะลากันไปยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะ ว่าคิดยังไงกับน้องแมวบ้าง หรือว่าคุ้นเคยกับน้องแมวพันธุ์ไหนบ้างเนาะ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ